สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำซุปเห็ดฟางแซ่บๆกันนะคะ คั่วพริกนะคะ แล้วก็หอมกระเทียมค่ะ คั่วเลยค่ะ จะย่างก็ได้นะคะ แล้วก็ต้มเอาน้ำเปล่านะคะ ต้มเพื่อที่จะทำน้ำปลาร้านะคะ ใส่เกลือนิดนึง ใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ใส่ปลาทูนะคะ ตัวหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ต้มนะคะ เห็ดฟางค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ไม่ต้องหั่นนะคะ ถ้าหั่นข้างในมันจะไม่ค่อยหอมนะคะ เสร็จแล้วระหว่างรอต้มเรามาหั่นผักชีฝรั่งไว้ค่ะ กะหล่ำนะคะ เอาไว้กินกับข้าวนะคะ มาดูเดือดแล้วนะคะ คือสุกแล้วนะคะ เราก็เอามาตำนะคะ เอาพริกที่เราคั่วไว้กับหอมแดงกระเทียมมาตำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ตำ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 ให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราตำเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็เอาเนื้อปลาทูนะคะ ที่เราต้มไว้นะคะ มาใส่ค่ะ เอาแต่เนื้อนะคะ อย่าเอาก้างใส่นะคะ เดี๋ยวติดคอค่ะ เอาแต่เนื้อใส่ แล้วก็เห็ดค่ะ แล้วก็ตำรวมกันเลยค่ะ ตำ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 ให้ละเอียดเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่ผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็ตำตำตำอีกรอบนะคะ ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรสนะคะ ค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าที่เราต้มไว้นั่นแหละค่ะ ใส่ 2 ช้อนนะคะ เพื่อความนัวนะคะ เสร็จแล้ว ใส่จานจ้า พร้อมเสิร์ฟ อร่อยมาก นัวๆ ซุปเห็ดอีสานนะคะทุกคน อร่อย หอมเห็ดมาก เพราะเราไม่ได้หั่นก่อนต้มนะคะ เห็ดนะ ข้างในเขาจะหอม เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มีไก่ทอดนะคะ ซื้อมาจากตลาด แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ กินข้าวเหนียวซุปเห็ดนะคะ มีไก่ทอดนิดนึง กินคำใหญ่ๆเลยค่ะ ค่อยแซ่บ กินคำเล็กบ่แซ่บเด้อจ้า ต้องกินคำใหญ่ๆ คุยเอาคุยเอาเลยจ้า มากินกันจ้า อร่อยมาก ฟินมาก หอมสุดๆค่ะ ชิม ชิมหลายคำเหลือเกิน โอเค ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณ